ในช่วงรอบครัว Image Holiday พามาล้วงสุดเด็ดห่อหมกปลาทูทอด เมนูเด็ด 7 ย่านน้ำ เมนูขึ้นชื่อของครัวธรรมชาติ ร้านดังเมืองกาญจนบุรี
หลายสิ่งที่จะทำต้องคุมไว้เลยเหรอเนี่ยต้องคุมหมดเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ ตรงนี้
อ๋อไม่ใช่อันนี้นะ
อันนั้นแค่ไม่เป็นถ้วยชามที่ทางครัวเขาคลุมไว้
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โหถ้าไม่บอก
นี่แม่ครัวสวัสดีครับ
อ๋อแม่ครัวเหรอครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวชื่ออะไรครับ
ชื่อทาค่ะ
คุณผู้ชมเราอยู่ที่กาญจนบุรีอยู่อำเภอเมืองนะครับอยู่ริมแม่น้ำแควใหญ่นะครับเรามาที่ร้านครัวธรรมชาติครับร้านนี้คุณนิรุตการันตีว่าอร่อย
พี่ทาทำยังไงครับที่เอาก้างออก ตอนที่ยังมีก้างอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ
เอาหยิบให้ดูสักตัวได้ไหมครับ หน้าตาก็ช่างแปลก
ใช้มีดเลาะเข้าไปค่ะแซะ
อ๋อมีเอาแทงเลาะเข้าไป
ค่ะ
อ๋อครับ
แซะหักแล้วก็ดึงก้างออกมาค่ะ
เหมือนกับ คล้ายๆกวาดแล้วดึงออกมาปึ๊ดเลย
อ๋อออกทางเหงือกนี่แล้วก็ข้างในท้องนี่เขา
ค่ะ
ตอนนี้
แฟบหมดเลยฮะ
ไม่มี
จ้ะ
คุณผู้ชมดู
อะไรแล้วเพราะไม่มีก้างแล้วก็
ครับอ๋อจะเหลือเนื้อส่วนนี้นะฮะเราก็เอาส่วนท้องออกเพื่อจะเติมอะไรอร่อยๆเข้าไป
ค่ะ เอาห่อหมกยัดเข้าไปค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่คือเครื่องแกงห่อหมก
ค่ะ
มีเนื้ออะไรบ้างครับในนี้ครับ
มีกุ้งค่ะ
อ๋อมีกุ้ง
กุ้งล้วนๆค่ะ
ใช้เนื้อกุ้งใส่กับเครื่องแกงแล้วใส่ผักประมาณนั้นใช่ไหมครับ
จ้ะใส่ใบมะกรูด ใส่กะทิ
ครับ
ใส่น้ำปลาน้ำตาลหน่อยค่ะ
คือเอาเนื้อกุ้งเนี่ยมาตำเข้าไปกับเครื่องแกงเลยใช่ไหม
สับค่ะ
อ๋อใช้สาบ
กุ้งจะใส่กระมังไว้ค่ะ เวลาสับละเอียดแล้วอะ
นะฮะแล้วพอเราปั่นเสร็จ
แล้วก็ปั้นพริกแกง ปั้นพริกแกงกับกะทิค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุง แล้วก็คนจ้ะ แล้วก็ชิมดูว่ารสชาติแบบไหน
อืม
แล้วก็เอามาใส่พลาสติกแล้วตัดรูตรงนี้โป๊ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้ห่อหมกแล้วมีเนื้อกุ้งอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็จะทำยังไงครับ เราก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะปลาทูทานกับ
โอ้โห
เครื่องห่อหมกเนาะ
โอ้โห เมนูนี้แบบเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ใช่
เดินทางรับประทานมาทั่วโลกแล้วคุณผู้ชมอันนี้เป็นเมนูไทยที่แบบดูเก๋มาก
ใช่ ใช่ เราก็เกิดมา รุ่นเดียวกันเนี่ยเราเพิ่งเคยเห็นกันเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
ครับ มีประกาศครับ คุณผู้ชมเดินเข้าร้านเนี่ยหันขวามาเนี่ยคุณผู้ชมจะเจอ3เตานี่วางก่อนเลยเท่มากเลย
นี่แหละ ก็เรียกว่าเมื่อก่อนเราเรียกแม่ติ๋มสามเตา
เอาละฮะอ๋อนี่เป็นแฟ
เพราะว่า
นคลับเรื่องอาหารกันมาตั้งแต่อยู่แกลงฮะ
ลูกค้า
ครับ
มาทานทีนึงเนี่ย เตาดินกระทะหนึ่งไม่พอไม่ทัน
เออ
ฮะ
อ๋อพี่
อ๋อต้องชุบไข่ก่อน
ไข่เป็ดไข่เป็ดไข่เป็ดแน่เลย
ไข่ไก่
ไข่ไก่ผิดหมดเลยสรุปแล้ว
ชุบไข่เมื่อกี้น้ำปลาเห็นอยู่นะอันนั้นคือใช้ในเครื่องแกงถูกไหมเราตอนนี้ไม่เกี่ยวกับน้ำปลาแล้วนะ
ครับ ครับ
อ่ะ เอาให้ถนัด เราต้องมาชุบไข่นี่ไงคือเคล็ดลับไม่บอกเนี่ยไม่งั้นเราเอาไปทอดเฉย
อ๋อชุบไข่เพื่อให้ไม่ติด
ค่ะ
ไม่ให้หนังหลุด
ไม่เอาไม่
มันไฟกลางๆนะเนี่ย ไฟน้ำมันยังไม่ได้แรงมากนะ
ค่ะ
แวบ
แล้วมาแล้วครับน้ำปลาที่สั่งครับ
นี่ก็ได้ โอ้โหต้องมี
คุณผู้ชมดู
นี่
นี่คุณผู้ชม
นี่
นี่
เพราะว่าทำอย่างนั้นจะไม่เห็นห่อหมก
โอ้โห
นี่ห่อหมกอยู่ในเนื้อปลาทู
คุณผู้ชมสบายใจได้ เป็นการทานปลาทูที่ไม่ต้องกังวลเรื่องก้าง นี่ชิ้นนี้เลยนะคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
ทั้งชิ้นเลย
ได้มันจะได้รู้รสชาติไปเลย เครื่องแกงกำลังกลมกล่อมมีหวานมีเค็มไม่เผ็ดเลยแล้วเนื้อปลาทูเอามาคลุกกับน้ำพริกให้เราทานผมว่าอร่อย
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าเราเรียกปลาทูโป๊ะนะฮะก็จะมีความพิเศษก็คือท้องเขาจะค่อนข้างแข็งหน่อยแล้วก็มีความมันก็จะอร่อยกว่าปลาทูที่มาจากกวนพอทอดออกมาแล้วเนี่ยความหอมของเจ้าเนื้อปลาทูเนี่ยมีความหอมมากแล้วก็มีความมันจริงๆแล้วก็เทคนิคการควักเอาเครื่องในออกไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่เจ้า
ชอบเพราะท้องแข็ง
กุ้งสับที่มันเป็นเหมือนทอดมันเหมือนห่อหมกนะฮะที่เอาเข้าไปข้างในเรียบร้อยพอทานรวมกันแล้วเนี่ยมันมีความอร่อยเนื่องจากมีเนื้อกุ้งกับเนื้อปลาอยู่ด้วยกันเขามีความโดดเด่น ของเครื่องแกงบางอย่างที่มีความคล้ายๆไส้อั่วลักษณะนั้นนะมีความคล้ายไส้อั่วมากมันเลยทำให้จานนี้ไม่เลี่ยนนะฮะ
ไม่มีเลี่ยน
ทานได้มันๆเค็มๆทานไปเรื่อยๆส่วนใครอยากจะเรียกเครื่องจิ้มแบบไหนก็ลองดูนะเมื่อกี้เราทานผมทานเปล่าๆคุณรุตเหยาะน้ำปลานิดนึงก็รสชาติใช้ได้ถ้าอยากทำเองที่บ้านมั่งยุ่งหน่อยครับเรื่องแรกต้องไปหาปลาทูสดๆนั่นนี่คือความพยายามในการรังสรรค์เมนูอาหารไทย30กว่าปีกับครัวธรรมชาตินะฮะเปิดทุกวัน 10:30 ถึง 3 ทุ่มครึ่ง
เพิ่มเติมอีกนิดได้ไหมครับ
ครับ
ชื่อว่าธรรมชาติเพราะฉะนั้นอาหารที่เขาปรุงทั้งหมดที่เนี่ยไม่มีอะไรที่ไปปรุงแต่งให้มันผิดธรรมชาติ
ครับ สารปรุงแต่งในเรื่องของรสอาหาร
หายห่วงได้เรื่องนั้นที่นี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างมาจากวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติทั้งนั้นไม่มีการปรุงแต่งอะไร
ครับ ครับสัปดาห์หน้าไปไหนกันไปหาแม่ครัวฝีมือเด็ดๆแบบนี้ที่ไหนพบกันที่นี่เวลาเดิมสัปดาห์นี้เรา3คนลาไปก่อนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับต่อนะครับทางวัดสวยงามนะครับ ที่อยู่ที่วิเศษมหาราชเข้ามา ก็ชอบอาหารชอบอาหารก็